Challenge ใช้เงิน สองพัน บาท สามสิบ วันวันที่ สามดีจีมีสาหร่ายวากาเมะติดบ้านไว้นานแล้ว
พอ
แต่ไม่ได้เอาออกมาทำอาหารสักที ประเด็นคือจีเพิ่งนึกเมนูออกอะทุกคน วันนี้จีก็เลยจะมาทำยำสาหร่ายใส่หมูสามชั้นสาหร่ายที่จีเอามาทำวันนี้ก็จะเป็นของมิสเตอร์เคที่ทำก็ง่ายมากแค่เอาสาหร่ายไปแช่ในน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้นะ
ส วิ
เป็นเวลาหนึ่งนาทีส่วนตัวจีจีก็จะไปแช่ในน้ำร้อนแล้วก็มาน็อกในน้ำเย็นเพื่อความกรอบ
แต่
พอแช่สาหร่ายเสร็จแล้วเราก็มาลวกหมูสามชั้น อันนี้ก็จะเป็นสูตรน้ำยำนะ สามารถปรุงตามส่วนผสมที่จีขึ้นไว้ให้เลย ถ้าใครไม่มีซอสงาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ให้
และถ้าไม่มีโชยุอีกก็ใช้เป็นซีอิ๊วขาวได้เลยนะทุกคน
และ
เสร็จแล้วน้ำยำของเราสีสันคือน่ากินสุด ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มายำสาหร่ายกันเลย แล้วก็จะใส่สาหร่ายกับหมูสามชั้นลงไปในน้ำยำแบบพอยำทุกอย่างเข้ากันแล้วจีก็จะโรยงาขาวคั่วลงไปให้มันหอมๆไปเลย
นี้
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบเป็นอันเสร็จ เป็นไงทุกคนน่ากินไหมแล้วก็คือทำง่ายมาก แค่มีสาหร่ายวากาเมะของมิสเตอร์เคก็ได้กินยำสาหร่ายแซ่บๆแบบนี้แล้วขอบอกก่อนเลยนะว่าเมนูเนี้ยอร่อยมากทุกคนอย่าช้ารีบจิ้มที่ตะกร้าแล้วสั่งซื้อเลย
แค่ แล้ว
จีก็เห็นเขาทำยำสาหร่ายกินกันมานานแล้วเนาะแล้วจีเพิ่งเคยทำบอกเลยว่าประทับใจมากอร่อยเพิ่มหมูสามชั้นเข้าไปด้วยนะ
แล้ว
คือที่สุดอะทุกคนลืมหมูกระทะลืมชาบูไปได้เลย อีกอย่างเราก็ไม่ต้องออกไปซื้ออะไรแพงๆกินด้วยทุกคนทำเองเลยจบ แล้วห่อหนึ่งอะสามารถทำกินได้หลายครั้งมากๆเหมาะกับสายประหยัดอย่างเราสุดอุตส่าห์เตรียมน้ำจิ้มสุกี้มาก็แทบไม่ได้จิ้มเลยทุกคน เพราะว่ารสชาติมันลงตัวแล้ว แต่จีก็จะจิ้มให้ทุกคนดูหนึ่งคำนะ มันก็ฉ่ำดี แต่สำหรับจีอะไม่จิ้มก็อร่อยก็พาทุกคนขึ้นมาบนดาดฟ้าอีกแล้ว
วันนี้
วันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะ แต่แดดก็ยังร้อนอยู่จีอาจจะขึ้นมาเล็งที่แขวนกระถางจิ๋วของเราสรุปจีก็แขวนไอ้ตรงนี้ไปเลยไอ้ราวตากเสื้อผ้านี่แหละ
คือ
จีว่าถ้าต้นไม้มันย้อยๆลงมาจีว่าก็น่าจะสวยอยู่นะทุกคน เราก็รอลุ้นไปพร้อมกันเนาะ เราก็จะนั่งกินนมกาแฟไปดูต้นไม้ไปเพลินสุดๆ มื้อเย็นของเราก็คือยำสาหร่ายเหมือนเดิมเลยทุกคนลืมนะถ้าใครอยากกินของอร่อยๆแบบนี้จิ้มที่ตะกร้าได้เลยสรุปยอดกันวันนี้ก็ไม่ได้ใช้เงินนะเหลือ
อย่าลืม มา
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก บาทเท่าเดิม